10 กว่าๆ นี่เขาเจ้าสบายพี่น้อง แต่ว่าเฮานี่หนาว จะแตกต่างจากคนเขาเจ้าอยู่ เพราะว่าคนเขาเจ้าเกิดอยู่นี่เนาะพี่น้อง มันก็บ่คือกันกับคนเฮา โซนด้านบนเต็ม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนั่นกัน เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นสีโตนๆ ช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยมีคนออกมาพอปานใดพี่น้อง เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว จะเป็นช่วงหนึ่งที่อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง แต่เก่ารถค่ำๆ ส่ำนี่รถเต็มพี่น้อง นำริมถนน โอ้ ตัวนี้คือสีงามแท้นี่ บ่รู้จะเข้าใกล้เพิ่นได้บ่นี่ สีดำอยู่แต่ว่าหากแล่นขึ้นเทิงบ่ ได้ยินแต่เสียงขวกๆ โอ้พี่ ตัวใดเพิ่นบ่ย้านเพิ่นก็แล่นเข้ามาหาเฮาพี่น้อง แล่นเข้ามาแบบบ่ย้าน เสียดายเพิ่นบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะพี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่นเป็นกลุ่มเป็นก้อน เฮาก็จับภาพง่าย ถืกก่อกวนหลายก็เปลี่ยนเนาะพี่น้อง จากกระรอกเคยนั่งเล่นนำเฮาแบบใกล้ชิด เพิ่นก็ขี้ระแวงขึ้นหลายครับ ช่วงนี้กระรอก หรือว่าอาจจะเป็นด้วยฤดูกาลเพิ่นบ่ หรือว่าจั่งใด ตัวหนึ่งสีกำลังแล่นมาเป็นตาเชื่องอยู่ ปานหนูท้องขาว สาวส่ำน้อย เอ้า เดี๋ยวต่อไปเข้าฤดูหนาวเพิ่นก็จะเปลี่ยนขนแล้วพี่น้อง ต่อไปจะเป็นกระรอกขนยาวกว่านี้ เป็นระบบของเพิ่น ยามร้อนขนจะสั้น ยามหนาวเพิ่นก็จะปรับเปลี่ยนขนเป็นขนยาวครับ ก็บ่แตกต่างจากคนเฮาดอกพี่น้อง ยามหนาวก็ใส่เสื้อผ้ากันหนาวเนาะ ยามร้อนก็ถอดถิ่ม <laughs> ใส่เสื้อผ้าธรรมดาคือว่า เอาไปกวนเขา ยังมีแต่สีดำอยู่หั่น ปกติแล้วสีเทากับสีดำเพิ่นจะบ่ค่อยถืกกันเด้อพี่น้อง ไล่กัดกันอยู่เรื่อย อันนี้ มานั่งกินพี้เจ้า ขี้ย้าน <laughs> เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามาเยี่ยม ถ่ายทำคลิปวิดีโอยาวหลาย กะย้านพี่น้องเฮาเบื่อหน่ายเนาะ เก็บธรรมชาติ เก็บความสวยงามมาฝาก ชื่นชมไปนำกันครับ บ๊ายบาย